เดี๋ยวแต่กระดูก
มันโน่เองดิเดี๋ยวนี้
ขนาดตั้งไปตั้งลองเพลงตั้งจ้ำไปซ่าๆไปที่หลังหมอเฮาก็
ใจเย็นๆไปบ่
ต้องไปรุ่นโมนี่แหล้ว
3
197
พี่น้องจังเบิ่งที่เดียวเด้อ
19793
ขีดวงกลมเลย
ส่วนไอ้ที่ลูกนั่นคือลูกมักส่วนโตเด้อ เพราะว่าเลขใหญ่นั่นลูกยังได้เสียง ยังได้เสียงยังได้อันนั้นอยู่คือนี่คือมักส่วนตัว
นี่เก่าอีกแล้ว
ชุดเล่ามือนั่นล่ะ
คือเข้ามือนั่นคือมาเข้ามือคือเข้ารัฐบาล
สุดเดียวกันตัวนี้
แม่นเป็นงวดที่สี่เด้องวดนี้
เอาหลวงพี่จับรถ นี่เป็นที่เซนเตอร์รถ
เป็นภาพเซนเตอร์ไป
อย่าเบาแห้ง
เอารถจังไดเฮาก็
งวดนี้มั่นใจบ่ครับ
ถามว่า
อืม
ถามว่ามันบ่ลูกกับมัน เพราะว่าตัวเลขนี่ลูกบ่รู้ว่าจะออกตัวใดแต่เพิ่นให้มาตัวนี้ ลูกก็เชื่อภูมิเพิ่นเอา
ตัวใดครับเป็นไหมาตัวใดครับ
197แล้วก็93เด้อให้สังเกตเบิ่งสามงวดที่ผ่านมานั่นเลขมันจะเข้าในเลขสามตัว เขาได้เลขสามตัวความหมายก็คือว่าให้ตัดเป็นสองตัวเด้อเลขสามตัว
ตัดเลนเอาในสามตัว
เลขเลขสามงวดที่ผ่านมามันเข้าอยู่ในนี่ แล้วมันจะเข้าอยู่คู่หน้า เข้าอยู่คู่หน้าพร้อมเลข
อืม
สามงวดเลย เข้าเลขคู่หน้า
เขาเลขคู่หนาที่หลวงพี่
คู่นากันนี่19นี่เนาะครับเนาะ
แมน191
991
1916
1916เนาะหลวงพี่เนาะ
สามงวดแล้วที่มันเข้าคู่หน้า
โปรดสังเกตดิ
แม่น นี่คือแนวทางของวันที่16พฤษภา68
พระอาจารย์ใหญ่มาทางนี้นะ
เอา เห็นไป
ปกติเอ้มันสิออกอยู่สามตัวนั่นบ่หลวงพี่
แมนสามงวดอะมันเข้าอยู่คู่หน้า
ข้างหน้า
อะไรนะหลวงพี่
มันเข้าอยู่คู่หน้า
อืม
มันเข้าคู่หนาก็คือ9119มันบ่หลวงพี่
แม่นแต่ว่างวดนี้บ่รู้ว่าจะเป็นจั่งใดแต่ว่าสามงวดที่ผ่านมามันเข้าคู่หน้า ในเลขสามตัว
ครับ
แต่ว่าลูกก็ตัดออกมาให้แล้วล่ะได้แต่อย่าลืมกลับเด้อ คือเลขต้องกลับนำ
ที่อันได้ยินว่าแม่ออกคำวัดจากที่เพิ่นย่างมาวัดซุมื้อจนเพิ่นได้ออกรถบ่คะอาจารย์
แม่นเพิ่นก็ถูกเลขนำบ่ว่าลาวบ่ว่าไทย ก็ถูกนำทุกงวดแม่นก็สิว่า
เดี๋ยวก็เห็นเรา
เพราะ
ตะกี้
ย่างมา 2 ปี
ว่าภูมิอยู่นี่แม่ออกอยู่นำวันนี้เพิ่นจะรู้แต่ลูกบ่ได้เว้ารายละเอียดลงให้ฟังเรื่องเลขลาว ภูมิอยู่นี่บางเทื่อก็ตรงบางเทื่อก็ลดแต้ม มันเป็นจั่งซั้นส่วน เพราะว่าพอออกไปออกอยู่นี่เพิ่นจะรู้ ว่าภูมิอยู่นี่เป็นจั่งใด
ค่ะ
แต่ลูกก็รู้นะแต่ลูกบ่ได้ชี้แจงรายละเอียดให้ฟัง
ลงก่อนก็ได้ลง
ส่วนตัวเลขลาว แต่ว่าส่วนมาก จะเป็นเฉพาะเลขลาวเลขไทยบ่ค่อยลดแต้มหรอก แต่ส่วนมากจะเข้าในเลขสามตัว เพราะว่าสามตัวนี้ เขายากอยู่เพราะว่าอย่างที่เพราะว่าเพิ่นว่าถ้าเข้าแล้วลูกจะอยู่ยาก อยู่ยากอีหลีถ้าเข้าเลขสามตัว
อืมปู่เพิ่นบ่อยากให้เขาสามตัว
แม่นแต่สองตัวนี่เพิ่นให้แน่นอน เฮาก็เน้นเอาสองตัวได้ว่าแต่มันถูกเนาะบ่จำเป็นต้องว่าสาม
จ้ะ
ว่าแต่มันถูกเถาะเลขสองตัว
นี่ตัวใดนะครับหลวงพี่
197กับ93เด้อแนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่16พฤษภาคมพ.ศ. 68เด้อ2568
ย้ำตัวเลขอีกแน่นะคะหลวงพี่
197แล้วก็93แต่
ตัวมัก
ว่าให้เน้นไปที่ว่าเลขสามตัว เลขสามตัวนั่นหมายความว่าคือตัดเลขสองตัวไปเน้นเอาในชุดนั้น แต่ลูก สังเกตเบื้องนี้มันจะไปออกอยู่คู่หน้า ของเลขสามตัวคือ197จังซี้ ส่วนมากจะเป็นคือจังหวัดวงหนึ่งมันก็ไปออกคู่หน้าสามงวดที่ผ่านมาไปออกคู่หน้า ก็ให้เน้นไปที่991 19หรือ61 16จังซี้มันเป็นเลขตัวเดียวกัน เด้อ
หลวงพี่มักตัวใดครับ
91กับ97ที่มัก91กับ97
หลวงพี่นั่งเมื่อคืนนี่มีเหตุการณ์แบบใด
เหตุการณ์ยามเพิ่นมายามเชิญเพิ่นมานี่งาไม้งานั่นบากนั่นจะหัก หักนี่บ่แม่นงาน้อยๆที่ว่าเสียงหักหักลงมาบุปลายไม้ลงมาดังบุบใส่ขี้ดินนี่มันจะเป็นจั่งซั้นทุกเทื่อ ถ้าแม่นคนย้านก็สิแล่นนั่นล่ะ อันนี้ก็ช่วงเพิ่นมาก็ตื่นอยู่ตื่นอย่างที่ <laughs> ย้านมันงาไม้อีหลีหัก ย้านทับหัว <laughs> ลืมเหลียวลืมตาเหลียวเบิ่งอยู่
แต่ว่าย่านบ่ได้ย่านแม่นบ่ค่ะ
ผมพ่อรู้ แม่นให้ย้านบ่ย้านพ่อรู้ว่าบ่แม่นงาไม้แล้วก็หลับตาต่อ
ถ้าคือเพิ่นภูมิเพิ่นมา
นะ แม่น
เพิ่นสิมาในรูปแบบนั้น
แม่นมาแบบนั้นทุกเทื่อทุกครั้งเลยมาแบบนั้นยามใดยามนั้น
เพิ่นมาบอกเลยครับ
ถามว่ามาบอกบ่นี่บ่แม่นเสียงกระซิบหรือเสียงบอก คือนั่งนั่งแล้วเพิ่นเฮ็ดให้เห็นตัวเลขในจิตคือหลับตาคือถ้ามันเปรียบเทียบก็คือโยมมืนตาหรือพระมืนตาหรือลูกมืนตาก็ตามนี่จะเดี๋ยวเห็นด้วยตาเปล่าจังซี่นะ
ครับ
แต่อันนี้บ่ได้ลืมตาเบิ่ง นะบ่ได้ลืม
เห็นช่วงที่หลับตาอยู่
แม่น
เห็นในสมาธิ
แม่น
เห็นตัวได้ครับ
197กับ93
197กับ93
แม่น
เน้นเน้น
ให้ตัดเลนในเลข3ตัวนั่นเลขมันจะเข้าในเลข3ตัวส่วนมาก
ตัวมักตัวชอบหลวงพี่ตัวใดค่ะ
คือ91กับ97
91 97
เอาไว้สักนิดแล้วลง
9 9 91กับ97เห็นไปทางนี้
นี่แหละครับป้าอาจารย์
ปุ่นเพิ่นมีอยู่
บ่
คือละ
ไฟใหม่บ่หลวงพี่
เมื่อเอาฮอด5 ทุ่ม <laughs> จะได้ปิดโทรศัพท์หนีซื่อๆ
ชุดนี้บ่หลวงพี่ชุดปั้นคุณปั้นนะ
ถามว่าพันคุณพันนี่ลูกยังบ่มั่นใจเด้อเพราะว่าลูกยังได้เสี่ยง แต่ถามว่าที่ลูกเน้นหรือวงกลมให้นั่นคือลูกมักส่วนตัว
ครับ
เป็นหยังคือมักส่วนตัวเพราะว่าลูกสังเกตเบิ่ง3งวดที่ผ่านมานั่น เลขมันไปเข้าอยู่ในเลข3ตัวนี้และเป็นคู่หน้า
ครับ
ที่3งวดผ่านมานี่
ถ้าพี่น้องสิปั้นกุ้นปั้นก็ปั้นไปรวดติ
แม่นถ้าผู้มีทุนหรือไปหยิบลอตเตอรี่ไว้ก่อนก็ได้